รีวิวพร้อมฟังเสียงเจ้าตัวนี้ครับ Maono PD 100U ครับ ไม่ใช่คอนเดนเซอร์ครับ แต่เป็น dynamic นี่ตัวนี้นะครับผมมีขาตั้งขึ้นมาให้ต่ออันนี้ต่อมาขั้นหนึ่งแล้วนะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นสีดำด้านนะ เป็นรูปทรงกระบอกกันเลย รับแบบด้านหน้าด้านเดียวตรงนี้นะครับ เป็น cardioid นะครับ แล้วก็มีปุ่มหมุนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นรูปแบบของ USB Type C นะเสียบที่ตูดแต่ว่าสายที่แถมมาให้เสียบไปที่คอมพิวเตอร์แบบ Type A ก็ได้ Type C ก็ได้นะครับ นี่โต๊ะรก แต่เดี๋ยวจะลองมาเปรียบเทียบกับเสียงของเจ้าตัวนี้ Samson นะครับผม ตัวมินิกันเลยนะครับ ที่เป็นแบบ คอนเดนเซอร์ว่า เอ๊ะทำไมถึงจะต้องมาลองเจ้าตัว PD 100U ตัวนี้กับในส่วนของ ตัว Samson ตัวนี้ เพราะว่าอยากจะลองเสียงว่าถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้หรือไมค์ dynamic เนี่ยเสียงจะให้ต่างกันไหม ก็เลยซื้อมาลองนะครับผม แต่ใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวอาจจะลองไปหาลิงก์มาแปะดูว่า เออแล้วตรงนี้อีกตรงนี้มี volume ตรงนี้เป็นแค่ volume นะ คือหมุนมาทางซ้ายสุดก็คือเบาก็คือเงียบเลยแหละแล้วหมุนมาทางขวาสุดก็คือเร่งไมค์ดังสุด แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยต้องพูดให้อยู่ระยะห่างประมาณเซนหนึ่งเหมือนไมค์นักร้องเลยครับ เดี๋ยวไปลองกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ต่อไปจะเป็นการบันทึกหน้าจอนะครับ ตรงนี้โต๊ะรกนิดหนึ่งเขาไม่หน่อยอะเยอะเลยเขาต้องขออภัยด้วยนะครับ
หมอคอมรีวิว
ครับผมตอนนี้มาอยู่ที่หน้าของ Microsoft Windows 11 นะครับ ไม่เกี่ยวกับ Windows เลยก็มาทดลองแต่ตอนนี้ผมเสียบเข้ากับตัว Samson Go Mic นะครับ ก็ถือว่าเป็นไมค์ประเภทคอนเดนเซอร์ที่มาทดสอบแล้วกันนะครับ ก็ขณะนี้ระยะทางระหว่างตัวผมกับไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยอยู่ห่างประมาณ 10 เซน ตรงนี้น่าจะห่างประมาณ 1 ฟุตนะครับ เดี๋ยว นี่เข้าไปพูดใกล้ๆ ตอนนี้เสียงน่าจะพูดเท่าเดิมแต่อยู่ห่างประมาณ 5 เซนไม่ถึงประมาณสัก ไม่ถึง 5 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือพูดใกล้ประมาณนี้ อันนี้คือพูดประมาณสัก 15 เซน อันนี้พูดประมาณสัก 1 ฟุตนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินห่างออกไปประมาณสัก 2 เมตรนะครับผม ตอนนี้ผมเดินออกมาห่างออกมาเป็นเมตรหนึ่งละ เดินออกมาห่างออกมาประมาณ 2 เมตรนะครับ 2 เมตรห้องนี้สุดๆเลยก็จะอยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ 3 เมตร ตรงนี้ถึงสุดห้องแล้ว ก็ยังใช้เสียงพูดประมาณเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มหรือลด ตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าวทีละก้าวนะครับ เพื่อนๆ เสียงเปลี่ยนไหมครับสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นี่ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาเกือบถึงจะถึงโต๊ะ ทำงานของผมแล้วโต๊ะอยู่ไหนเนี่ยครับ เจอแล้วครับโต๊ะทำงานนี่ก็ นั่งอยู่ในระยะประมาณสัก 30 เซนเหมือนเดิม นี่คือเสียงของไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงที่ให้ลองฟังกันดูว่าเอ๊ะไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันเหมาะกับสถานการณ์ไหน และไมค์ dynamic เหมาะกับสถานการณ์ไหนนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไปฟังในส่วนของ Maono PD 100U กันต่อดีกว่าว่า ถ้าเป็นไมค์รูปแบบของ dynamic เนี่ยเสียง เวลาที่เดินห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไปเนี่ย รูปแบบเสียงมันจะเปลี่ยนไหม เพราะว่าสถานการณ์ในการใช้ในการสนทนาเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่าง เดี๋ยวไปฟังก่อนดีกว่าว่าแล้วค่อยมาตัดสินใจกันครับผม
ครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ ไมโครโฟนที่อัดเสียงและอัดภาพวิดีโอหน้าจอด้วย OBS Studio นะครับกับผมนะครับ ก็นี่คือการพูดด้วยเสียงประมาณระดับเท่าเดิมนะครับ ด้วยตอนนี้ระยะห่างกับผมกับ Maono PD 100U รูปแบบไมโครโฟนเป็นแบบ dynamic นะครับ ก็ห่างประมาณสัก 2 เซนติเมตรไม่เกินนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้พูดติดไมค์เลย เหมือนจะอมไมค์อันนี้เหมือนจะอมไมค์อันนี้ห่างออกมาประมาณสัก2เซนติเมตรเดี๋ยวผมจะห่างออกไปสัก 10เซนติเมตรอ่ะตอนนี้ระยะห่างกับผมอยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณสักไม่เกิน 10เซนติเมตรนะครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างมี Shopee เข้าไปด้วยเมื่อกี้เสียง แจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ผมได้ยินชัดเลย แต่คุณได้ยินชัดไหม อันนี้ก็จะห่างออกมาประมาณสัก 30เซนติเมตร20 กว่าเซนเกือบ 30 เซนครับ เสียง drop ลงไปไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเข้าใกล้นิดนึงเพื่อหัน ไมโครโฟนนะครับ หมุนไปทางทิศทางที่ผมจะเดินไป ตอนนี้ผมลุกขึ้นมาแล้วนะครับ ลุกขึ้นมาแล้วก็ยังใช้เสียงประมาณเท่าเดิมนะครับ ห่างออกมาประมาณสัก 1 เมตรนะครับ ถอยออกมาอีกก็น่าจะตอนนี้น่าจะเกือบ 2 เมตรแล้วนะครับ 2 เมตรแล้ว ถอยออกมาอีกตอนนี้ก็จะเกือบประมาณสัก 3 เมตรแล้วนะครับ คุณได้ยินเสียงผมหรือไม่อย่างไร หรือได้ยินเบาๆครับผม เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 2 เมตรนะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆเหลือเกือบ 1 เมตรแล้วครับ เดินเข้ามาใกล้ๆ เกือบจะ50 เซนแล้วครับ ตอนนี้แล้วนั่งลงตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ แต่ไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ ไมค์ห่างจากตัวปากผมไม่เกิน 5 เซนติเมตรนะครับ เสียงออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประโยชน์ของการใช้งานไมค์คอนเดนเซอร์กับไมค์รูปแบบของ dynamic มีทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบแตกต่างกัน อยู่ที่ว่าการใช้งานนะครับ บางคนอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างสูง การเลือกประเภทไมค์ dynamic ก็จะช่วยลดในส่วนของเสียงรบกวนได้ แต่ลักษณะของการ ให้เสียงมีความชัดเจนเนี่ยเราต้องอยู่กับที่แล้วก็ระยะไม่ห่างจากไมค์มากนักนะครับ ส่วนถ้าเป็นรูปแบบของไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยระยะทำการมันก็จะไกลขึ้นไกลขึ้น และก็ดูดเสียงได้ค่อนข้างที่จะไกลมากกว่า แล้วก็รับได้มากมีความ sensitive ค่อนข้างสูง ดังนั้น ตัวนี้เขามาพร้อมกับฐานที่มีน้ำหนักค่อนข้างดีต่อเสาขึ้นมาได้สูงประมาณสัก 10 เซนติเมตรนะครับผม แล้วก็ตัวไมค์ก็สามารถที่จะหมุนได้รอบนะครับผมเป็นแบบ หมุนเป็นแนว ตั้งแนวนอนได้นะครับ แล้วก็มีแค่volume สำหรับการเพิ่มและลดเสียงเท่านั้น พอร์ตเชื่อมต่อเป็นแบบ USB Type C นะครับ สายที่แถมมาเป็นฝั่งหนึ่งเป็น Type C อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยให้เราเลือกได้ว่าเราจะใช้หัวเป็นหัวต่อเสริมนะครับ เป็น Type A และ Type C ให้เลือกได้ว่าอุปกรณ์ของคุณเป็นคอมพิวเตอร์รูปแบบดั้งเดิมก็เป็น Type A แต่ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์รูปแบบใหม่ๆ หรือโน้ตบุ๊ก MacBook รูปแบบใหม่ๆ ก็เป็น Type C ได้ รวมกับไปใช้น่าจะไปใช้กับอุปกรณ์ที่สมาร์ทโฟนที่รองรับแบบ Type C ได้ ก็จะเป็นรูปแบบของไมค์ dynamic ที่ท่านสามารถนำไปใช้บันทึกเสียง ที่สถานที่ที่มีเสียงรบกวนค่อนข้างสูงได้ ผมนำตัวนี้มาใช้กับบริการหมอคอมได้ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็เวลาท่านโทรมาก็จะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างมากนัก ก็จะเบาลง ผมก็เลยนำมาใช้คล้ายๆแบบ ในส่วนของ headphone ของ call center ที่จะรับได้เฉพาะใกล้ๆของผู้ให้บริการเท่านั้น ดังนั้นก็จะลดปัญหาเสียงรบกวนจากภายนอกมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือ อย่างเช่น ตอนนี้ผมตบมือด้านห่างไปไม่ไกลมาก ถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยก็จะเข้าแบบแปะเต็มเลย แต่พอไมค์ dynamic เนี่ยผมตบห่างไปประมาณสัก 50 เซนเนี่ยอย่างเงี้ยได้ยินไหมครับ ก็คงจะได้ยินแต่ได้ยินค่อนข้างเบา แต่ว่าคนที่อยู่ในห้องเนี่ยถ้ามีการสื่อสารนั่งมา รับบริการต่างๆ มาอยู่ในห้อง บริการหมอคอมเนี่ยถ้ามีการพูดจาหรือสื่อสารใดๆกัน ก็อาจจะเข้ามาเสียงก็จะเข้ามา ในส่วนของไมโครโฟนมากสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์แต่ถ้าเป็นไมค์ dynamic แบบนี้ก็จะรับได้น้อย ดังนั้นต้องเลือกเอาครับว่าสถานการณ์ที่คุณต้องการใช้งานเนี่ยเป็นการอัดเฉพาะบุคคลไหมถ้าเป็นการอัดเฉพาะบุคคลเนี่ยก็เลือกไมค์เป็นในส่วนของ dynamic จะดีกว่า เพราะว่าเกิดในสถานที่ที่เราอยู่มีหลายคนก็จะมีเสียงเข้าไปด้วย ตัวนี้เดี๋ยวลองตัว for fun อันนี้ผมเป่าลมนะ เสียงเข้ายังไง อันนี้คือใกล้นะ อันนี้ผมอยู่ห่างประมาณสัก 15 เซน อันนี้คือเป่าลม ไม่ทราบว่าเฟอะเฟอะยังเข้ามากน้อยแค่ไหนนะ ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับ ประมาณนี้กับตัว Maono PD 100U ผมแนะนำว่าลองค้นหาดูแล้วกัน เพราะว่าจริงๆมี Maono อันนี้ผมได้มาจากทางเมืองจีนเลยต้องผ่านด่านศุลกากรอะไรมาก็ซื้อผ่าน Lazada Shopee แหละครับ พิมพ์เขาว่า Maono มา MAONO Maono แล้วก็เว้นวรรค PD 100 แล้วก็ตัว U นะครับ P Poland D Delta แล้ว 100 แล้วตัว U Uniform ถ้าไม่มีตัว U เป็น PD 100 ตัวนั้น ถ้าเป็นตัว 100 เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ XLR แต่ถ้าเป็น PD 100U เนี่ยก็จะเป็นแบบ USB-C นะครับลองนำไปเลือกใช้งานกันดูราคาก็อยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่ผมได้โค้ดมาตอนที่มันลดแบบสุดๆ เหลือได้ 800 กว่าบาทมาก็เลยลองหาซื้อมาใช้กับบริการหมอคอมดู อันนี้ CR Review Consumer Review ซื้อเอง รีวิวเอง แต่อยากแบ่งปันครับผมลาไปก่อนครับกับผมบริการหมอคอม 1414 พัทกับผมซีโชค 1414 plus ครับผม สวัสดีครับผม